คงจะไม่เบี่ยงหลบไปทางขวาหรอก
ค่ะ
กระบะมันตัดจากซอยปุ๊บมันเข้าขวาทันทีเลย
จะตายได้เลยเนี่ยเสี่ยงตายมาก
โอ้โหดูใจคอฮะ
พักกันครู่เดียวช่วงหน้าเป็นเหตุการณ์ที่ชวนสงสารมากๆฮะสาวพิการจับไมค์ร้องเพลงหาเงินแต่เข้าใจว่าอาจจะร้องดังเกินทำลายโสตประสาทมนุษย์ลุงอยู่ดีเดินมาด่าจนสาวน้ำตาไหล
เขาเปิดเครื่องเสียงดังเข้าไปในบ้านผมเนี่ย เปิดให้เขาเปิดเบาๆหน่อย ได้เดี๋ยวผมจัดการให้
ไม่ต้องตกใจ ก็โปรแรง Honda ส่งท้ายปี ดอกเบี้ย 0%อุ่นใจเพิ่มกับ Honda Exclusive Care ดูแลไปยาวๆ ฟรี ประกันภัย 1 ปี ฟรี แพ็กเกจเช็คระยะค่าแรงค่าอะไหล่ 5 ปี ฟรี Honda Ultimate Care ขยายเวลารับประกันคุณภาพรถยนต์ใหม่เป็น 5 ปี ฟรี รับประกันแบตเตอรี่ไฮบริด 10 ปี เฉพาะรุ่นที่ร่วมรายการ ข้อเสนอเดียวกับ Motor Expo หรือที่โชว์รูม Honda ถึง 31 ธันวาคมนี้
เวลาที่จริงมีความสุข เขาจะคิดต่อยอดในสิ่งที่ทำ
เติมความสุขด้วยโฟโมสโกโก้มัลติเกรน โกโก้เข้มข้น แคลเซียมสูง วิตามิน B12 สูง
อร่อย ความสุขต่อยอดความสร้างสรรค์ไม่สิ้นสุด Foremost Cocoa Multigrain
บำรุงแค่ตอนเช้าอาจไม่พอ ใหม่ Garnier Bright Complete Overnight Serum ด้วยวิตามินซีบริสุทธิ์ 10%ช่วยลดโอกาสเกิดจุดดำใหม่ ใช้คู่ Day Serum จุดดำจางไว 2 เท่า ตื่นพร้อมรู้สึกผิวดูใสขึ้น Garnier Bright Complete Day และ Night Serum กานิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
ใหม่ เครื่องดื่มโสมอินซัมบิ๊กตั้งใจเต็มที่กับทุกวันโสมอินซัมบิ๊กขวดใหญ่ 10 บาทเท่านั้น
สวัสดีสิ้นปีอร่อยคุ้ม สั่งเลย GrabFood ทุกวัน ลดฉ่ำ 80%ไม่อั้นเมนูฮิตเริ่มเพียง19 บาท
ใส่โค้ดลดเพิ่ม CU Mega ถึง 17 ธันวาคมนี้ สั่งเลย
ผมมีอะไรจะให้
อะไรเหรอ
แถแดน
อะไรเนี่ย
ใหม่เบนโตะรสซอสโคชูจังอร่อยเข้มและรสซอสเผ็ดเกาหลี อร่อยเด็ด เบนโตะอร่อยเด็ดเผ็ดให้โลกจำ
ถ้าคุณไอแบบมีเสมหะ มาบรรเทาอาการไอด้วยมิวเคลียร์เม็ดฟูละลายเสมหะที่มีตัวยาอะซิทิลซิสเตอีน 600 มิลลิกรัม ละลายน้ำได้เร็วช่วยละลายเสมหะและลดอาการไออย่างมีประสิทธิภาพมิวเคลียร์เม็ดฟูละลายเสมหะรสมะนาวบรรเทาอาการไอ
Mega We Care
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟเที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟอยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้อยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
คุณอาจเลี่ยงฝุ่นและมลภาวะไม่ได้ แต่คุณลองใช้ Downy Garden Bloom ได้ ด้วยเทคโนโลยี Anti Dust ช่วยปกป้องเสื้อผ้าจากฝุ่นมลภาวะ ให้คุณสดชื่นได้ทั้งวัน
ต้องดาวนี่การ์เด้นบลูม เค้กโรลนุ่มฟูชูใจ ความสุขของเบลล่า Farmhouse Farmhouse New Nissan Kicks e-Power ประสบการณ์ขับขี่แบบรถไฟฟ้า ไม่ต้องรอชาร์จ คันเดียวที่ใช่ ทั้งแรง ทั้งประหยัด New Nissan Kicks e-Power Yes Nissan
พลาดโมเมนต์สำคัญนี้เพราะพริงเกิลหรือเปล่า ก็มันอร่อยเวอร์ หยุดไม่อยู่จริง ๆ
รู้ไหม การลดเสียงในโฆษณา ช่วย save หูคุณได้ และรู้ใจก็ช่วย save คุณ เพราะไม่มีคู่กรณีก็เคลมได้ รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด 30%
QP มายองเนส บีบใส่อะไรก็อร่อย บีบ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  QP มาโย บีบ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  QP มาโย QP มายองเนส มีติดบ้านไว้ บีบใส่อะไรก็อร่อย
QP
4 5
ชีวิตใครชีวิตมันที่เดินเองแล้วกัน
6 7 8
สูตรใหม่ plus กว่าเดิม ครั้งแรก สกอตรังนกแท้รอยัลโก B3 plus plus รังนกและวิตามิน B3 เข้าด้วยกัน วิตามิน B3 มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาท สูตรใหม่ สูตร B3 plus ลองเลย
ยิ้มที่ perfect คือยิ้มให้สุดในแบบคุณ Colgate Optic White All 2 สัมผัสความอุ่นของ Active Oxygen ให้ฟันดูขาวขึ้น เริ่มต้นใน 3 วัน ยิ้มมั่น สวยมั่น
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟเที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟอยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้ อยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
สุขภาพเหงือกมีปัญหา ฮะ ต้องใช้คอลเกตเกลือสมุนไพร ช่วยลดแบคทีเรียตามแนวเหงือก ช่วยให้เหงือกและฟันแข็งแรงได้ทุกวัน
โดนัทเค้กเนื้อเนียน นุ่มๆ ความสุขของเบลล่า
Farmhouse Farmhouse
ใหม่ เครื่องดื่มโสมอินซัมบิ๊ก ตั้งใจเต็มที่กับทุกวันโสมอินซัมบิ๊กขวดใหญ่ 10 บาทเท่านั้น
Head and Shoulders Apple Fresh ช่วยขจัดรังแคและให้ผมหอมสดชื่น มั่นใจ 100%
Head and Shoulders
ใหม่ดื่มทุกวันกูลิโกอัลมอนด์โคกะแบรนด์ขายดีอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น <laughs> นมอัลมอนด์ plant-based วิตามินอ e 100%อร่อยง่ายได้ทุกวัน แนะนำขนาด 1 ลิตร
ออกไปทำไมคะลูกเป็นหวัดอยู่นะ
สุขสันต์วันเกิดครับแม่
วิกซ์วาโปรับมีส่วนประกอบของเมนทอลน้ำมันยูคาลิปตัสการบูนที่ช่วยบรรเทาอาการคัดจมูกและลดอาการอันเนื่องจากหวัดวิกซ์วาโปรับยาทาระเหยบรรเทาอาการคัดจมูกชนิดขี้ผึ้งอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
นิยามการใช้ชีวิตใหม่ได้แบบคุณ Hilux Revo D
สนับสนุนโดยบริษัทอ m มาโดกรุ๊ปจำกัด แก้ไอขับเสมหะดำดำยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาวยาสามัญประจำบ้านอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สุขภาพกันก่อนดีที่สุดจากอาลีอันส์อยุธยา
8:37 นาทีนะครับคุณผู้ชมพาไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของโคราชกันหน่อย พระภิกษุฮะคือจะออกไปรับกิจนิมนต์มีคนขับรถพาไป ปรากฏพอขับรถไปเสร็จปุ๊บเจอกระบะอีกคันหนึ่งมาปาดหน้าเข้าไปเต็มๆคนขับ ก็เลยหักหลบจนรถเนี่ยตกข้างทางเจ็บทั้งพระเจ็บทั้งคนขับรถครับ
ตกงานใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่สบายเลย
อ๋อตกงานมันมาหาหมอ ทำไมไม่ไปโรงพยาบาลเลย
ไปไม่ถึงค่ะรถเขาถึงแค่ตรงนี้
อ๋อรถตู้ถึงแค่ตรงนี้
รถสุดทางแค่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
จะให้เขาไปส่งเขาก็ไม่ไป
อ๋อเขาไม่ไปส่ง
ใช่
โอ้ขอบคุณเจ้าหน้าที่กู้ภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ก็คือได้พาไปน่าจะถึงโรงพยาบาลแล้วแหละ ให้คุณหมอช่วยตรวจให้หน่อยอย่างน้อยบรรเทาอาการก็ยังดีขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันฮะ
สรุปกันสักนิดหนึ่งฮะเผานางยักษ์ที่ระยอง
ครับ
หวังว่าจะเป็นอาเพศหรือเปล่าห่วงว่าจะเป็นอาเพศหรือเปล่าท่านผู้ชมตอบสักนิดหนึ่งนะครับตอนนี้ผลออกมาเป็นยังไงเลอะเทอะ เฮ้ยแต่เชื่อไว้เหอะก็มีอยู่เหมือนกันนะครับขอบคุณทุกความเห็นนะครับ
ค่ะส่วนเช้าๆแบบนี้อยากจะชวนบำรุงตั้งแต่ภายในถ้าแข็งแรงตั้งแต่โครงสร้างขนาดสร้างบ้านน่ะเสายังต้องแข็งแรงเลยร่างกายกระดูกก็ต้องแข็งแรงไว้ก่อนเหมือนกันวันนี้บำรุงกระดูกกันค่ะ
วันนี้ควันหลง 11 เดือน 11 ค่ะ